ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาแยกอะไหล่ท้ายโด่งครับ เดี๋ยวจะไล่ราคามี ราคาก็ชิ้นละ 399 ครับผมเดี๋ยวจะไล่ราคาให้ฟังว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ไฟตาแท้นะครับแต่จะมีตำหนิคู่ละ 399 นะครับ 399 กระจังก็ พร้อมกันชนเลยครับ กันจังก็ 399 กันชนก็ 399 บาท 399 หมดนะครับ อันนี้กระปุกก็ อันนี้ 50-60 บาท จานจ่ายครับ ขายตามสภาพนะครับ 399 จานจ่ายพร้อมสายหัวเทียน พัดลมก็ 399 แล้วก็อะไรอีก ปีกผีเสื้อ 399 ลิ้นเร่ง ใครจะเอาก็ทักมา รางหัวชงหัวฉีด หม้อลมเบรก ก็ 399 ครับ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้อยู่ประมาณ 5,000 บาท ไม่รวมส่งนะครับ พวก 399 หรือ 5,000 เพราะว่า ต้องมารับเอง ถ้าส่งก็บวกเพิ่มนะครับ มีค่าแพ็คค่าส่ง ไดชาร์จ 500 นะครับ คอมแอร์ 1,100นะครับ คอมแอร์ ไอ ชุด power ก็ 1,500 บาทครับ ชุด power กระจกมองข้าง 399 บาทนะครับ คู่หนึ่งไม่รู้ฝั่งนู้นได้หรือเปล่าครับ ฝั่งนู้นน่าจะไม่ได้ แล้วก็ พวงมาลัย 399 399 นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก บางแดด 399 บาท แล้วก็ชิ้นไหนจะเอาก็ทักมาครับ 399 หมดครับ แผงประตูก็ 399 นะครับ 399 บาท ไฟท้าย ก็สวยอยู่นะ 399 นะครับ ชุดหนึ่ง ทั้งชุดเลย นี่ครับ 399 แต่ค่าส่งออกเองนะครับ กันชนก็ 399 แต่ค่าส่งต้องออกนะครับ ค่าส่งค่าแพ็คก็แพงอยู่นะ ถ้าไฟมันใหญ่ จะเอาชิ้นไหนก็ทักมาครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ